เขียงฟันที่ตรงเนี้ย เขียงฟันที่ตรง
สูตรแบบบานๆในเฮีย อันนี้เราจะปั่นนะคะ ปั่น สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่ใต้น้ำสูตรไม่ใต้น้ำค่ะ
เอ
สูตรแบบทางลัดเนาะ
อ
มีส่วนผสมนะคะ หัวหอม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เปิดแก๊สเลยค่ะ
ไปจับไปกันเลย
มามุมนี้ดีกว่า
เร็ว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 
อย่าพึ่งนะ อยู่ใกล้แก๊ส
อย่าพึ่งนะ
<laughs> อย่าพึ่งนะ
เราก็คีบก็ได้
นี่เรากำลังจุดไฟ <laughs> ชิวขึ้นกบมันจะบึ้มใส่เราไหมเนี่ย
มันเที่ยวแล้ว มาบื้อหมด
อ่ะ มา
เพื่อนละบื้อ
เสร็จแล้ว เอามา
โอเค
ผัดเครื่องแกง อันดับแรกผัดเครื่องแกงก่อนนะ วันนี้จะทำไก่ใต้น้ำสูตรทางลัด สูตรกินเร็วค่ะ
ยิ้มไหลบน
เดี๋ยวรอก่อน รอกระทะร้อน เดี๋ยวเราจะคั่วเครื่องแกงให้หอม รอทัพพีก่อน รอทัพพี เดือดแล้วกลิ่นหอมฉุยเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำไก่ที่สับไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ จะเป็นไก่บ้านหรือไก่พันเนื้อก็ได้นะ หรือใครจะเป็นแบบเอาพวงไข่มาทำก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันจ้า นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เราใส่อะไรลงไปนะ เกลือนะคะ เพิ่มรสชาติด้วยเกลือนะคะ
รส
ชูรสผงนัวจ้า รสดีจ้า หม้อใหญ่ก็ใส่เยอะนะจ๊ะ อ้าว คนโคเรโคเรให้เข้ากันจ้า รอไก่สุกนะ นี่เดี๋ยวเรารอไก่สุกกันเนาะ เดือดแล้วเดือดปุดๆนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ รอน้ำแห้งนิดนึง หลังจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไป นี่นะคะ
รอให้น้ำแห้ง
หอมนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ผมว่าวันนี้นะคะ ไก่ใต้น้ำสูตรเร่งรัดค่ะ ไม่ต้องรอให้แบบอยู่ใต้น้ำแล้วหยุด รสชาติไม่ต่างกันค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่เลยนะคะ เครื่องปรุงเรามีน้ำปลาซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มีผงนัวผงชูรสนะ แล้วก็มีรสดีนะ ใส่ไปเพื่อความหอมนี่ อย่าลืมเด็ดขาดซีอิ๊วขาวก็ต้องใส่นิดนึง อร่อยนัวหอม สูตรนี้สูตรเด็ดเลยค่ะ ลองทำกินกันดูนะคะ วันนี้ก็ท่านใดที่ชมคลิปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้คนจัดทำคลิป กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ